ครับสวัสดีครับช่วงวันที่6นะครับ พฤษภาคมพศ2566ครับแอดยิมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเนาะครับหลังจาก FC ครับเพิ่นมา นำต้นผ้าป่าครับเพิ่นได้โชคได้หมานกับองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวเฮาแล้วครับเพิ่นก็ได้นำต้นผ้าป่ามารวมบุญรวมกุศลกับปู่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่6ครับก็ช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะก็มาติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิมเพราะว่าแอดยิมก็จดรายชื่อของ FC ทุกผู้ทุกคนครับสีนำขึ้นถวายปู่ให้เฮาก็สาธุสาธุไปนำกันครับก็ตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรจากองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนนะครับ เฮานะครับเด้อครับก็สาธุสาธุไปนำกันฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิ้มเรารวยว่าปู่ครับสิให้แนวทางตัวใดหรือว่าแม่ครูเฮาครับสิให้แนวทาง FC ตัวใดเนาะครับเนาะติดตามไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนนะคะกำลังรอคอยติดตามเสียงปู่ตานะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่6นะคะ วันที่6พฤษภาคม2567นะคะ ค่ะเป็นวัน มื้อจ่อๆงานก็คือวันที่9สิวางศิลาฤกษ์ที่วัดป่าศาสนุบลวราราม พร้อมกับแห่กลองยาวแห่กลองยาวช่วงเช้าแล้วก็แห่ต้นผ้าป่าร่วมสร้างนะคะร่วมสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรนะคะ
ครับผม
ที่วัดศาสนุบลวรารามพร้อมกับเพิ่นเฮ็ดกำแพงเนาะเฮ็ดรั้วค่ะหลายอย่างเทิงสิเฮ็ดประตูโค้งให้ปู่ตานำว่าซั้น ค่ะก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะสะสมสร้างไปเพราะว่าแม่ครูก็บ่ได้เฮ็ดวัดเดียวเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะวันที่9ก็คือวัดศาสนุบลวรารามผู้ใดอยากไปร่วมนะคะมีโรงทาน ไอติมคุณเอมี่ก็ร่วมมาเนาะค่ะผ่านมาทั้ง
เทิงไข่ก็มี
เทิงไข่โรงทานไข่
รวม
มี
เนาะค่ะ
มา
น้ำตาล มีไข่
เออ ค่ะโรงทานไข่ของน้องหญิงกับของคุณเอมี่ติคือผู้ใดแหน่หลายคน
บ่ เอมี่ก็มาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิจัดรวมให้เนาะค่ะ
ก็
ครับ
ก็อันใดที่ว่ามันบ่มีหรือสิเป็นข้าวกล่องแม่ครูก็สิแยกให้เนาะ
อ่า
เฮ็ดเป็นข้าวกล่องนำของวันก็สิเอาข้าวกล่องไป
ค่ะ100กล่อง
เออข้าวกล่องอยู่วัดศาสนุบลวันที่9
ครับ
จินตนาซอเข็มบ่
เออนั่นล่ะเพิ่นก็
รวม ไข่
ร่วมบุญมาหลายคนเออคุณจินตนาเนาะ ค่ะแล้วก็สิเป็นโรงน้ำโรงไอติมฝากมาทางน้องไอค่ะมี
ครับ
ค่ะถึงวันที่14นำเนาะค่ะโอ้หลาย
ข่าวๆแว่วๆมาว่า12ก็สิมียังสิมีอีกอยู่
ค่ะลูกค่ะ ข่าวโค้งไว้เด้อค่ะวันที่ 12บ่แน่นอนถ้าไปหนองสองห้อง
<laughs> ครับ ครับผม
พิจารณาถามปู่เบิ่งก่อนค่ะเพราะว่า
ครับครับ
ร่างกายมันสิไหวบ่หั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าคันแม่ครูไปหนองสองห้องวันที่12นี่ก็ต้องเป็นวงดนตรีวงหมอลำไปนำเด้บัดนี้
ครับผม
ก็สิเอาไปลงยามกลางเว็นเพิ่นก็สิวางศิลาฤกษ์อีก
ครับ
หรือแม่นอั่น หรือแม่นงวดนี้มันเป็นเดือนวางศิลาฤกษ์ก็บ่จัก
ครับ
เนาะค่ะวันที่9ก็วางศิลาฤกษ์
โอ้ครับผม
ค่ะวางศิลาฤกษ์สร้างพญานาคแล้ววันอยู่พู้นเพิ่นก็สิวางศิลาฤกษ์สร้างอั่นอิหยังก่อ หออิหยังก่อ
อ่า ไอ้อิหยังครับศูนย์ปฏิบัติธรรมคือหยังนี่ล่ะ
ไอ้ปฏิบัติธรรมเออห้องปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ล่ะค่ะที่วัดหนองสองห้องแม่ครูเฮ็ดต้นผ้าป่าไปสองงวด
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะเพิ่นก็บ่ทันแตะต้องเพิ่นว่าถ้ารอปู่ตาแม่ครูมาเปิดให้
ครับผม
แล้วก็มาวางให้แล้วเพิ่นก็จั่งสิไปซื้ออะไหล่ซื้ออิหยังเนาะเครื่องที่สร้างน่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ รออยู่ว่าซั้นก็แล้วแต่แม่ครูแม่ครูว่างยามใดก็จั่งมาว่าซั้นเพิ่นก็รอแต่เดือนสองเดือนแล้ว
ครับ
แม่ครูว่าว่างก่อนก็ได้หั้นดอกเพิ่นว่าบ่ได้ดอกต้องรอปู่ตาว่าซั้น
เออครับผม
ค่ะแม่ครูก็หาเวลาอยู่นะคะนี่เว้าเค้าโครงไว้ซะก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ว่าวันที่12แม่ครูสิว่างบ่คัน12นี่ถ้าแม่ครูไปหนองสองห้องนี่ก็คือแขกอยู่นี่สิบ่ได้รับเด้อค่ะ
ครับผม
เพราะว่าไปต้องไปแต่เช้าเนาะค่ะวันที่11คันผู้ใดสิมาก็คือมาช่วงเช้า
ครับผม
ค่ะมาช่วงเช้าฮอดเที่ยงก็คือ ปิดนะคะวันที่12แม่ครูก็สิเตรียมตัวเฮ็ดต้นผ้าป่าแล้วก็มีวงดนตรีนำจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ส่วนวันที่14บัดนี้ค่ะมีอีกนะคะ14งานใหญ่เลยค่ะที่วัดป่าบ้านมืดร่วมสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับแดนนรกเนาะค่ะ แล้วก็ มีมหรสพครบงานยามมื้อวันก็สิมีแห่ต้นผ้าป่ากลองยาวชุดใหญ่นะคะแล้วก็มีโรงทานหลายเป็น10โรงพู้นล่ะ
ครับผม
ค่ะก็เป็น FC นี่ล่ะร่วมมาแม่ครูก็สิจัดให้นะคะสิมีการแจกไข่แจกปลาทูจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีข้าวต้มข้าวเปียกมีข้าวกล่องมีลูกชิ้นทอดหรือว่า มีหลายอย่างอาหารการกินเนาะค่ะไปร่วมบุญได้ แล้วก็คนผู้ใดสิมานะคะแล้วก็ยามมื้อคืนบัดนี้ มีมหรสพครบงานก็สิมี เฉลิมพลมาลาคำสาธิตทองจันทร์ รุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะคะ ทีมงานแม่ครูนะคะให้ว่าก็พุ่นละฮอดตี2ตี3ค่ะมาได้หรือว่าสิมาหาหม้องพักซะก่อนก็ได้นะคะมาร่วมงานอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวนำเนาะค่ะ
ครับผม
โรงก๋วยเตี๋ยวนำก็ได้เพิ่นเฮ็ดอาจจะมีสองหม้องพู้นล่ะสองร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะถือว่าได้ทุกทั่วหน้า ผู้ใดก็ได้โชคได้หมานก็มีจิตใจอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมนำเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังก็มาร่วมกันได้นะคะมาแห่นำแม่ครูได้เทิงปัจจุปัจจัยที่เพิ่นร่วมเฮ็ดร่วมสร้างแม่ครูก็สิแบ่งปันไปทางวัดศาสนุบลนำแด่แล้วก็ ทางวัดป่าบ้านมืดนะคะ แล้วก็สิมีอีกวัดแก้วสว่างอีกอาจจะเป็นงวดหน้ามันบ่ทัน
ครับผม
มันบ่ไหวเนาะค่ะร่างเราก็บ่ไหวไปหลายคือแม่ครูก็ช่วงนี้มันก็เป็นหวัดเป็นไอนะคะมันก็อากาศเปลี่ยนค่ะเทิงได้รักษาเจ้าของนำคันไปก็เทิงตากแดดตากลมซั่วสิได้หมดมื้อหมดวันเนาะค่ะ แต่ว่าบุญกุศลเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะคือการสะสมสร้างบุญ ยิ่งทำยิ่งได้เพราะว่ายิ่งให้ยิ่งมีค่ะก็คือแม่ครูนี่ล่ะค่ะพาเฮ็ดแม่ครูก็ได้มาเรื่อยๆก็ได้นี่ล่ะที่บ่น่าเชื่อเนาะค่ะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นค่ะสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับเราก็คือเพิ่นให้เราอยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีคำ ได้เฮ็ดบุญเนาะค่ะได้เฮ็ดบุญสุนทานได้อยู่ได้กิน ให้ลูกเต้าลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะค่ะก็มีคุณ ชาติสุดท้ายบ่ค่ะมื้อนี้ชาติสุดท้ายเพิ่นก็ฝากมาทางยิ้มขอบคุณหลายๆเนาะค่ะหลายหลายอย่างเพิ่นฝากมาเทิงสิร่วมกับวัดนั้นวัดนี้เทิงพร้อมกับเพิ่นถวายแหวนให้ปู่นำ
ครับผม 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 ครับ ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มีผู้ใดถวายแหวน
ค่ะนางสดสวยค่ะ
ค่ะ อันนี้ชื่อ
นางสาว
นางสาวสดสวยนาหาเนาะค่ะถวายแหวนปู่เนาะค่ะพร้อมกับสร้างเจดีย์อย่างคนละครึ่งว่าซั่นว่า
ครับผม
ค่ะ
ค่ะสาธุขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะแม่นว่าถวายว่าร่วมสร้างก็ได้บุญนำกันนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่าเงินน้อยก็เฮ็ดบ่ได้บ่แม่นเนาะค่ะเงินน้อยก็เฮ็ดได้คือเก่า
ผู้เพิ่นได้โชคหลายเพิ่นก็ถวายหลาย
เออ
เราก็ได้โชคนำเพิ่นคือเก่าล่ะครับ <chuckles>
ได้โชคคือเก่า
ครับผม
เราให้สร้างมาปู่ก็ให้เบิกบุญได้เราก็บ่อึดอยู่อึดกินเนาะค่ะเราเชื่อจั่งซี้มันก็เกิดขึ้นกับเราจั่งซี้ล่ะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างบัดนี้งานแม่ครูบ่แม่นน้อยเดะค่ะวันที่25อีกเนาะค่ะ25พฤษภาคมเดือนนี้เด้อค่ะ
ครับผม
ให้ว่าชมฟรีเดือนเพ็ญอำนวยพรสาธิตทองจันทร์เฉลิมพลมาลาคำบ้านดอนภูนะคะบ้านแม่ครูนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะแม่ครูก็เอาไปช่วยบุญเนาะค่ะเป็นงานบุญเบิกบ้านค่ะบุญเบิกบ้านแม่ครูก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะให้ว่าชมฟรีแม่ครูจัดเองบ่ได้เสียจักบาท
ครับผม
<laughs> ค่ะถือว่าเราเฮ็ดบุญ
ครับ
เอาบุญนำกันนะคะบุญเบิกบ้าน ค่ะแม่ครูก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะค่ะอยู่กลางบ้านดอนภูผู้ใดอยากมาร่วมก็ได้นะคะก็สิ
หม้องเก่าแม่นบ่แม่ครู
แม่นแม่นค่ะหม้องเก่าหม้องเดิมกว้างๆนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะก็สิมีวันที่9ก็มีงาน วันที่14ก็มี12บ่ทันแน่นอนเนาะค่ะแล้วก็25นะคะ นี่ล่ะค่ะในเดือนนี้ที่อั่นคร่าวๆคันวันที่16หมานอีกโชคหมานอีกหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้อีกแม่ครูก็สิไปวัดนั่นล่ะค่ะวัดแก้วสว่างนะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็มาหาปู่มื้อเช้าน่ะเพิ่นก็แต่งขันเนาะค่ะแต่งขันมาคารวะปู่ ค่ะแม่ครูอั่นไปเบิ่งไปแยงเด้อว่าซั้นว่า
อา
แม่ครูก็ไปสองเที่ยแล้วแม่นบ่
ครับผม
ค่ะไปสองเที่ยแล้วก็บัด
ที่ไป
งวดนี้ก็
สร้างพญานาค 11 เศียรนะครับ
ค่ะสร้างพญานาคแล้วมันก็สิสร้าง ปู่องค์ดำนำว่าซั่นว่า
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจังได๋จังพิจารณาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ฟังเสียงปู่ พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีวกาปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญกุ้ม รับขันปัจจุปัจจัยแล้วก็ให้ลูกหลานโชคลาภโชคมาน ให้อยู่ในสู่ในเศร้าเด้อปู่เด้อ
อันนี้คือนั่งสมาธิเดิม
ครับปู่
นั่งสมาธิเอื่นเสียง
ครับ
อันนี้นี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระค้ามารับขันด่วนขณะนี้แม่ครูเสียงแหบมาก เสียงบ่มือพอเสียงบ่มือเสียงดูไข่เสียงดูไก่เสียงดูไก่เสียงอมตะเสียงมวลเสียงเงินจงมาอยู่น้ำแม่ครูเด้อ ยืมเอื้อนเด้อ
ครับปู่
เสียงดีๆเข้ามา ความเก็บเป็นเอื่นอุ่นให้พัดให้พายออกไป สังขารมนุษย์ก็คืออะไรเรื่อง
ครับ
ผู้นั้นคนว่าปูจากเก่งกระดอกคือว่าเป่าให้แม่ครู่เข้าว่าท่าน ว่าหมอกระตกงานนั่นแหละ เขาคือเรื่องมากอย่างไรเรื่องหมอเรื่อง เนาะ
ครับปู่
ขั้นเขาก็เลยปวดคนป่วย
ครับ
เขาก็ให้ปูตาปวดเหมือนเท่านั้นตัว โอ้มันคนละหนาคือดอกแล้วเบาได้ของเป็นป่วยก็ไปหาหมอเท่านั้นล่ะแม่งบ่เรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดจะทำบุญจังว่ากัน ทำบุญทำกุศลเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่เรื่อง
ครับ
พลังงั้นกับบ่คือพลังสามัคคีกัน คือสามัคคีร่วมพลังได้เรื่อง
ครับปู่
คนเฮาถ้าขาดความสามัคคีขาดความเชื่อมั่น ผู้นำไม่เข้มแข็ง มันก็ไปว่าได้ คนเฮากับผู้นำก็คือไผก็คือแม่ครู่พาได้คือได้สั่งนั่นละ ไม่ใช่การเรื่ออะไร บ่ได้ไปบีบบังคับผู้ใดมาสั่งบุญบ่ได้บีบบังคับผู้ใดให้มาเชื่อ อันนี้เขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคล แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แม่นบ่บ่เชื่ออื่น
ครับปู่
คือไผบ่เชื่อบ่เชื่ออื่นก็แล้วแต่แล้วมันบ่สนใจหรือบ่เชื่ออื่นมันเป็นเขียแล้วเนาะ บ่สนใจเพราะเลย คือกูเชื่อกับก็บ่ก็แล้วแต่แล้ว คือจะแล่มันเป็นผี เอาบอกเชื่ออื่นมันเป็นหยังว่าฉันพอคือแขน
ที่จะได้เป็นผี
แขนมันลงบ่ได้เลย
ครับ
มันคือแค่คือผีเลย
นิ้วมือกับหบบ่เข้าปู่
แม่ก็เลย วันนี้หูจักวันนี้มันไปกินข้าวบ่เชื่ออื่น มันกินบ่ได้เลยมันงกแต่แก้ว มันงกแต่แก้วเพราะว่ามือมันกลาง ให้กินข้าวกับกำบ่ได้เลย
ครับปู่
โอ้บ่เชื่ออื่นพ่อจัดให้มันหนักโพ เรื่องการจัดให้เขาหนักแล้วยืมเขากับมืออยู่หรือ
ครับ
เขากินเขาง่ายมาเริ่ม
ครับ
ข้อมันก็เริ่มโกง เริ่มข้อตกกันเริ่มเป็นจังไง พอได้คำมันหนักใช้ถอยมา
เออ
มือไรกันยากเนาะเนาะ
งานของอ่างพวงยิ้มหนึ่งกับปู
ว่ามือไรกันยากลูกหลานก่อน เดี๋ยวนี้อ่ะ ไปใช้ออกมามือ ลูกหลาน ว่าเปิดจะบอกเสียอีกเป็นหลายคนอยู่เด้อว่า ใช่จังหวัดขอนแก่นกับเปิดใช่โคราชกับเปิด เป็นฮอตใช่อุบลราชธานีโอ้ยเป็นทั่วชื่อทั่วแดนเริ่ม
ครับปู
พอประจำแต่ปีไก่
ย้อนบารมีปูแล้วครับปูก็ได้ขึ้นมา
พอบอกว่าถือคุณ มือเรียกแต่ว่าท่านจำหัวว่าท่านว่า ใครจำบักตู้เฮือนได้มันเอาประจำแล้วว่าท่าน วันนี้ไปใช้มาเมื่อไรเริ่มสบายเรื่องว่าท่าน สบายคือบาทเนี่ยว่าท่านอีพ่อสะอ่อนไหน อีพ่อผ้าคือนั่งก็คือเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ด ไม่คู่ผ้าขางนั่งก็คือสั่งเฮ็ดนั่งเฮ็ดเมื่อว่าท่านเริ่ม
ครับปู
เพราะว่าทุกคนรู้ใช่ไหม
ครับ
ลูกหลานพอหูมัดขั้นมันลูกหลานใช้บุญแท้ จะรู้หมดว่า ทำจริงหรือไม่จริง คนที่เขาว่าบ่ดีก็คือความอิจฉา ลดทิฐิลงนะลูกเด้อพวกที่ว่านั่นน่ะ อาจจะบ่รู้ตัวเป็นงั้นกูคือบ่ได้ เป็นงั้นกูคือเสีย พิจารณา แล้วก็เบิ่งจิตเจ้าของผม บางเทื่อบางชื่อฝึกจิตฝึกใจเจ้าของบ่ได้ความอิจฉามันแรงนะเริ่ม
ครับปู
ความเดือดร้อนเจ้าของมันก็ได้สูงขึ้น เป็นเจ้าชายนี่โอ้คือเดือดนะ คือเดือดยกมือพูดจานะ พูดจาเขาว่าใช้นิ้วตีนน้ำตีปัดว่านะผู้ละคนอะไร
ครับ
เรื่อง
ครับ
คนเฮาเขาสิใช้กับเรื่องของเขา
ครับปู
อันนี้คือความอิจฉาริษยาเฮาได้แหวนแล้วเฮาสิไปนอนหมุนก็ได้เรื่อง
ครับ
บ่ใช่ก็ได้แม่นบ่เรื่อง
ครับ
มันเปิดจังซั่นมันแล้วแต่ ส่วนบุคคลเรื่องมันมือหลายปานใดบ่ใช่ก็ได้เรื่อง
ครับปู
ก็บ่มีไผว่าเรื่อง
ครับ
แม่นมือหลายๆชื่อช่องปอกมาใช้ก็ยังได้เลย
ครับ
แม่นบ่เรื่อง
ครับปู
อันนี้มันแล้วแต่จิตแต่ใจ มักบ่คือกันก็เรื่อง
ครับ
ผู้ลางคนก็มักเมื่อขาสั่น ผู้ลางคนก็มักเมื่ออ้วนตุ๊ปู ผู้ลางคนก็มักเมื่อเฒ่าผู้ลางคนไปเอาเมื่อหนุ่มไปจังซั่น ความมักความ ต้องการบ่คือกันเนาะแต่ที่พ่ออยากให้ทำร่วมกันก็คือบุญ คือหยังคือบุญ บุญตัวนี้แหละจะหนุนนำ ให้เฮาพบแสงสว่าง บ่ว่าแต่ชาตินี้และชาติหน้า อันนี้คือสัจธรรมแห่งความเป็นจริงได้เรื่อง
ครับปู่
คือตัวบุญจะหนุนนำทงผู้ละคนบ่เฮ็ดจักเทื่อบุญ ยากบุญบือบุญบ้าแต่น้ำเฮือนน้ำข้าน ยากหลวนยากบ่มือเวลาเข้าวัดฟังธรรม บ่สละเวลาอันมือคุณค่า บ่มานั่งฟังครูบาอาจารย์เพิ่นสอนหยัง บ้านเมืองเพิ่นสร้างหยังเพิ่นเฮ็ดบุญอยู่ไสก็บ่ได้ไปห่วงค่ายากแต่อยู่นำบ้านนำเมือง ตายไปเรื่อง บ่ได้กินของข้าวแกง บุญเจ้าของเฮ็ดก็บ่มีพ่อน้อยเห็นบ่
ครับปู่
จะไปทางไหนบ่มีแสงสว่างเลย นี่แหละมนุษย์มันสุดแสนจะอย่างถึง เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งดีๆที่แนะนำ เขาแนะนำในสิ่งดีๆเขาก็ฟังหูไว้หูเพราะว่าเรามีสองหูใช่ไหม
ครับ
หูหนึ่งกูฟังหูหนึ่งกูว่าปฏิบัติตาม อยู่ที่ใจของเราเขาอยากคือกันได้ก็คือ เขาอยากกินอยากทานก็กินได้เงินมากูได้หลายแล้วกูได้500,000แล้วกูเฮ็ดหยังก็ได้กูเฮ็ดบุญ500ก็ได้แต่ไม่เป็นไรเนาะโยมเนาะ
ครับปู่
เฮ็ด500ก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าเวลาเขาจะเบิกเอาไป แต่เงินเรากินหมดไปนะ แต่บุญที่เขาสะสมสร้างยังเหลือ500มั้งวะ
ครับ
เราก็เบิกได้แค่นั้นแหละให้ดอกนิดหน่อย แต่สำหรับคนที่ ใจต่อใจนะโยม
ครับปู่
กูทั้งคนอธิษฐานเอาเรื่อง
ครับ
พ่อไม่ได้บังคับเออพ่อให้ใจได้คนละครึ่งว่าค่ะ เขาได้เฮ็ดอีหลีไหมเรื่อง
ครับปู่
เฮ็ดอีหลีคนละครึ่งบาทนี่ พ่อกะสมนาคุณให้อีกได้หลายเท่าเรื่อง
ครับ
มันเปิดกันข้าง คือการสะสมบุญของเฮามันก็ออกดอกออก ผลรู้บ่แม่นมันบ่ออกดอกคือว่าเสียอื่นนั่นนะมันคือหยัง มันอดขาคือเรื่องว่าหั่น
<chuckles>
มันว่าสิรอพอว่าซั่นแต่มันบ่รอสำเร็จ
<chuckles>
พ่อก็เอิ้นมันอีกเรื่องมันใช้จานหน่อยนะ
ครับ <chuckles>
เพราะว่ามันบ่ถึงค่ายบ่เสียอีกก็บ่ใช้อีกมันละกล้าอีหลีไหมเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
แรงผลักดันอายคนคันบ่ให้ว่าซั่นว่าใจกูก็บ่อยากให้ปานใดดอกพ่อเว้าออกจอเนาะว่าซั่น หักคอคนใส่หน้านกกดกูก็ตัดสินใจปึ๊บใส่บาทเดียว พ่อก็ตัดสินใจให้มันคือกันล่ะเรื่อง
ครับ
มันหนักข้อบ่บาท มันกินข้าวได้บ่บาทมือมัน เห็นบ่พอจัดให้จัดหนักเลย
ครับปู่
หายใจมันก็ถึงใจ ไปถึงมาเฮ็ดกอจอเกเกเธอหายเราดีขึ้นอยู่ ขอพิจารณา เนาะ แล้วอีนั่งนางน้อยขอพิจารณา อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาเนาะอาจจะอ่านบ่ได้หลายคนเด้อลูกเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อเป็นคนดังเนี่ยลูก อ่านหลายบ่ได้คนดังน่ะเสียงมัน เฮ้ยปื้อปื้อปุ่นเด้อ อันนี้นางนวลชวีกลางนอกร่วมขางมหาเจดีย์เนาะพร้อมกับพวงมาลัย อันนี้นางท่องใบ มาดโคตรร่วมขางมหาเจดีย์นางมาได้รอยเบาพร้อมกับนางบางอ้อม นางบุญเรืออ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อแค่บาดการกับมาแนวยืม
ครับปู่
คนมันหึ่งคือกันได้ยืม
ครับ
นางอัญชยาบัวดื้อถวาย ยืม
ยังปู่
มันคือเลขศูนย์หลายตัวคือ
เออ
1 2 3 4ปะโถห้ารักคุณน่ะยืมห้ารักคุณน่ะ
ครับผม ครับ
อามือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อ นางอัญชยาบัวดื้องวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะลูกนะ งวดนี้ก็ได้เรื่องงวดหน้าพ่อกับสุภาพสางกำลังสางพญานาคเก้าเสียนรู้จักว่าเก้าเสียน
เก้าเศียร
พญานาคเก้าเสียนหนึ่งองค์
ครับผม
เด้อเอาสิได้โชคได้หมานดูดอก
ครับ
จงพินิจพิจารณาด้วยจิตด้วยกายด้วยใจด้วยวาจา จะไปหาเรื่องเรื่องเรื่องเบื่อเด้อลูกเด้อมันบ่ดี ชื่อแหวนให้ปู่ตานั่นพอบ่ได้เอื้อนได้ยืมเขาคือให้พ่อได้เห็นบ่เนี่ย
ครับปู่
อันคือยืมเขาบ่ได้เขียนว่าคือให้ยืมบ่ว่าก็คือ
ครับปู่
บ่เคยเอื้อนมันจะคือเอา
<laughs>
นางสาวสดสวยนาหาเนาะ พร้อมร่วมสร้างมหาเจดีย์เอาให้อีนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อรอบวงกับชิบเกิด ว่างหันชิบเกิด
ครับ
แต่ว่างวดนี้ไปชิบเก้าเด้อรอบวงก็ได้เนาะ มือโขกมือหลับมือโขกมือหมานหึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะที่ร่วมบุญมา มันห้ามคนบ่ได้เด้อยืมห้ามคนอยากเฮ็ดนั่นน่ะ
ครับ
แต่เก่าเขามือจะเอื้อนเริ่มเอื้อนมาเฮ็ดบุญมาเด้อบริจาค นางนี้นางบริจาคมา9 คืบ อันนี้นางแตงบริจาคมาเกิดคืบ อันนี้พ่อใหญ่หามบริจาคมา90ผัดว่าจะคือน้องยืม
ครับปู่
ได้ประกาศแต่อันนี้ปู่ตาบ่ประกาศแล้วลูกเด้อ อันนี้ได้คือได้เสียงที่รวมบุญมาผ่านมาทางช่องเดิม หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำบ่สามารถจะอ่านได้คือได้เนาะ
ครับปู
คงจะหามือขึ้นหลังคุณละเบิ่งดู
ครับปู
น่าสงสารปู่ตาว่าลูก พ่อรูดบาทเดียวเด้อบาท อ้าวให้ลูกหลานชื่อมือรายชื่อรายเสียงที่รวมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยด้วยอายุสงด้วยการกินการทาน งวดนี้ ให้ลูกหลานได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างมหาเจดีย์รุ่น19 19 19ยอดเด้อลูกเด้
สาธุสาธุปู
อเอาอีนั่งงักน้อยไปทำงานต่อนี่ล่ะ